ไม่รู้ได้เปิดเสียงหรือเปล่า มีใครจะกินข้าวด้วยหรือเปล่า ดูก่อนสิถึงไหม ไปกินข้าวยังสวัสดีค่ะ มาทานข้าวต้มกุ้ย วันนี้อากาศร้อนร้อนทานข้าวต้มกุ้ยกัน ทานข้าวต้มกุ้ย ลุ้น ลุ้น ลุ้นประกันลุงพลมีอะไรวันนี้ ผัดผักบุ้งจ้า ง่ายง่ายง่ายๆวันนี้ผัดผักบุ้งใส่น้ำเคย ใส่น้ำเคย ใส่น้ำเคย นี่ไข่เค็มชัยยา ไข่เค็มชัยยา ใส่กุ้งใส่ขิง อันนี้เป็นผัดขม ผัดผักขม ผัดผักขม สวัสดีค่ะ วันนี้มาคนเดียวอีกแล้ว ผัดผักขม ทานข้าวต้มกุ้ยค่ะ อากาศร้อนๆทานข้าวต้มกุ้ยนั่งลุ้น นั่งลุ้นประกัน ประกันตัวลุงพลไปด้วย ตอนนี้เห็นเขาบอกว่า ควบคุมไปที่ศาลแล้วเหรอ เห็นควบคุมไปที่ศาลตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า พี่เกดก็ตามข่าวให้ให้ด้วยนะ ตามข่าวให้อยู่สตรีมข่าวให้ด้วย ใช่ค่ะ ลุ้นว่าจะได้ประกันไหมอ่ะ น่าจะได้ประกันไหมอะคะ เหมือนทนายเก่งเลยเนาะ ทนายตั้มอ่ะ งัดหน้าดูเลย งัดกับ โห ถ้าเกิดแบบตำรวจเขาไม่แน่จริงเนี่ยนะคะ เขาฟังจากที่พี่หนุ่มวิเคราะห์ ฟังจากสายข่าววิเคราะห์ ขนาดถึงกับแบบ เส้นผมเนี่ยนะ เขาบอกทำไมเส้นผมไปถึงที่บ้านลุงพล เอ้ย ไปทำไมถึงไปอยู่ในรถลุงพลเหรอ เส้นผมเนี่ย ที่ตัด เอามีดสับเลยเหรอ สับอย่างเงี้ย สับเส้นผม สามสิบหกเส้น แล้วเส้นผมอะที่สับมันจะเป็น เอาไม่สับน้องนอนใช่ไหม แล้วมีดสับอย่างเงี้ยใช่ไหม สับแล้วก็เขาเอาเส้นผมที่สับที่เก็บได้อะในในลุงพลอะ แล้วกลุ่มเนี้ยเส้นผมเนี้ยมันหายไปใช่ไหม ตรงที่พบศพอะ แล้วเขาไปเจอเส้นผมอีกที่รถลุงพลใช่ไหม แล้วเขาก็เอาเส้นผม เส้นนึงอะ มาทำมาทำอะไรอะ ต่อ ต่อด้วยระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่อ่ะ โหสุดยอดเลยอ่ะ เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบเป็นหลักหลักฐาน ว่ามามัดตัว เออไม่ไม่ใช่มามัดตัว หลักฐานว่ามาจับ หลักฐานว่ามา มาเป็นออกหมายจับได้อ่ะ โอ้เทคโนโลยีแบบแบบแบบไปไกลมากสมัยนี้ น่ากลัวนะอันตรายนะ อันตรายสำหรับฆาตกรนะคิดขนาดคิดซับซ้อนแต่ไม่น่าเชื่อว่า ระดับลุงพลอย่างคนอย่างลุงพลน่ะจะมีความคิดแบบซับซ้อนขนาดแบบ ฉีกของเหลวเข้าไปจัดท่าอะไรอย่างเงี้ย หรือถอดเออเอาถอดกางเกงน้องจัดท่าไว้ลักษณะข่มขืนดูดิเขาเอาคลิปคลิปการสัมภาษณ์อะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีอะไม่ว่าจากโหนกระแสจากอะไรอะเข้ามาต่อกันอะ เนอะไม่น่าเชื่อเลยอะว่ามันจะเป็นเป็น เป็นหนทางไปสู่การจับกุมได้อะ แต่ดูแล้วสิบห้าปีก็ไม่หนักนะ คดีเอ่อข้อหาที่ที่ที่ได้รับอะวันนี้ก็ดูลุ้นลุ้นลุ้นกันนะคะว่าจะได้ ลุ้นกันนะคะว่าลุงพลจะได้ประกันตัวหรือเปล่าเห็นแม่ชมพู่เขา แม่ชมพู่กับพยานทั้งหมดเจ็ดปากไหมเจ็ดปากพยานตัวจริงพยานตัวจริงก็มี พระท่านสองรูปเนาะแล้วก็พ่อแบม แล้วก็มี ก็หอนเหรอ นั่นแหละ ก็ไปรวมรวมแล้วก็รวมกับชาวบ้านหลายๆคนอ่ะ จะไปยื่นการคัดค้านประกันตัวที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร พร้อมกับท่านทนายเดชา ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า จะประกันตัวได้ไหมวันนี้ อืม เห็นทนายตั้มเขาบอกว่า เขาเตรียมหลักทรัพย์ไว้แล้วมันเป็นที่ดินของ เอฟ ซี แต่ ที่ดินของ เอฟ ซี ใช่ไหมแต่ว่าคราวเนี้ยเขาให้ที่เขาให้โฉนดที่ดินมาแต่ จริงๆแล้วอ่ะถ้าเจ้าตัวไม่มามันไม่น่าจะประกันได้นะถึงจะมอบมอบมอบอำนาจ มอบอำนาจเจ้าตัวต้องมาเซ็นเนาะถ้าเรื่องที่ดินแล้วอ่ะพี่เกดก็พอจะรู้บ้างว่าถ้าอะไรเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยเจ้าตัวต้องมาเซ็นคู่สมรสต้องมาเซ็นในการยินยอม ไม่รู้ว่า แล้วก็เห็นมีเงินสดเขาบอกทุบกระปุกกันเลยทีเดียวโอ้ทุบกระปุก ทุบกระปุกตั้งเจ็ดแสนห้าแสน น่าจะหลักทรัพย์ประกันถ้าสิบห้าปีเนาะเราก็ไม่ค่อยมีเก่งเรื่องความรู้ความกฎหมายสิบห้าปีคดีสามคดีหนักก็น่าจะ เราๆไม่น่าจะเกินล้านอ่ะ เต็มที่ก็น่าจะล้านไม่รู้ดิ <laughs> ยังไม่เคยประกันตัว อันนี้ผักผักขมค่ะ ผัดขมผักขม
สีแดง
ผัดขมผักใส่น้ำเคย ผักใส่น้ำเคยกับ หยดน้ำตาลนิดนึง ผักขม อร่อยมาก นี่กินไข่เค็มชายา นี่ ฮัลโหล ไข่เค็ม ว้าว ไข่เค็มจ้ะ ยำใส่ขิง ยำใส่ขิงวันนี้กินข้าวต้มกุ้ยหน่อย ก็เขาก็ยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเนาะ ไม่ใช่ผู้ต้องหา เราก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากแต่เราพูดในฐานะแม่แล้วกันเพราะเราเป็นแม่คนนึง เราก็เห็นใจแม่น้องชมพู่เนาะที่เขาสูญเสียลูกไปแล้วก็ อีกอย่างคือคนที่ผู้ต้องสงสัยเป็นก็คือเป็นในเครือญาติกันด้วยอย่างเงี้ย พี่น้องกันด้วยความเจ็บปวดนี่มันโคตรสุดๆอ่ะใครเคยทะเลาะกับพี่น้องอ่ะจะรู้ว่าความเจ็บปวดอ่ะมันเป็นยังไง น้ำตาตกในอ่ะพูดก็ไม่ได้ ไม่รู้แม่ชมพู่นี่เป็นพี่หรือเป็นน้องเนาะของ ของป้าแตนอะ ถ้าเป็นป้าแตนก็ต้องเป็นน้องสิเนาะ ถ้าเป็นป้าแตนก็เป็นน้อง
เพราะลุงพลเป็นเขยใช่ไหม
อืมถ้าลุงพลเป็นเขย
เขาเลยเรียกลุงพล
แสดงว่า แม่สาวิตรีเป็นน้อง อือหือ อร่อย ผัดบุ้งค่ะป้าอามผัด อย่าอย่าบอกนะว่าประหยัดไม่ได้ประหยัดเลยนะผักบุ้งเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะถ้าเราซื้อปีกอะ กำนึงก็ตกตกเกือบสิบบาทแต่ถามว่ากินได้หลายคนไงทำกินกันเอง อืม ผัดผักบุ้งไข่เค็มนี่จืดมากจืดอร่อยมากค่ะ นั่นแหละ หิวข้าวเลยมาเลยค่ะข้าวต้มเยอะมากวันนี้ต้มหม้อเริ่มเลย แล้วก็เลยลองเอาน้ำเคยที่ ที่พี่เกดแจกแจกไปอ่ะเนี่ยลองใส่ผัดเฮ้ย work อร่อยจริง ผัดกะหล่ำปีก็ได้นะ แต่เสียดายที่พี่เกดยังไม่ได้ทำจุ อืม อร่อย อืม นี่ อันนี้เรายำไข่เค็มนี่เราใส่ขิงด้วยใส่กุ้งแห้งอืม กุ้งแห้งตรงไหมตรงไหม ต้องใส่อะไรบ้างอันนี้ก็ใส่น้ำเคยเหมือนกันค่ะใส่น้ำเคยไปแล้วผสมน้ำตาลไปนิดนึงแล้วก็ใส่มะนาว อร่อยจริง จะเอาขวดมาวางก็กลัวไม่เห็น ร้อนๆกินข้าวต้มกุ้ย ลุ้นนะคะไม่รู้ว่า จะได้ประกันตัวหรือเปล่า วันนี้ยังไม่ได้มีอะไรมาแจกเลยอยากแจก <laughs> ปลาร้ายังแจกไม่หมดปรุงใหม่ งวดนี้ไม่มีใครอยากได้ สงสัยจะไม่อร่อย แต่หลังไมค์ inbox เพียบเลยอ่ะ เป็นน้องค่ะ คุณสุภค่ะ อืมเป็นน้องค่ะใช่เพราะว่าเขาเรียกลุงพลกับป้าแตนนั่นเนาะ นั่นแหละ เราก็ไม่ได้ว่าเขาผิดหรือเราไม่ได้ว่าต้องสงสัยเราก็คือเสพข่าวด้วยความที่แบบ ต้องเสพข่าวเบาๆอะเนาะตอนนี้กระแสทุกอย่างแรงหมดเลยไม่ว่าการวิเคราะห์ข่าวของแต่ละแต่ละฝั่งนี่เนาะโอ้โห แรงๆทั้งนั้นเลยอะ คือ งานนี้ก็ ผู้บัญชาการตำรวจก็ถึงกับว่าเอาองค์กรตำรวจลงมาแบบ วางพนันกันเลยนะว่าไปแล้วอะ วางพนันกันเลยนะของการทำงานอะลงมาขนาดเนี้ยเราใช้ระบบการ การตรวจสอบแบบโหโคตรซับซ้อนอะ โคตรซับซ้อนจริงๆนะ หมายถึงการที่การหาพยานหลักฐานแล้วนำไปสู่หมายจับเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยโคตรซับซ้อนเลยนะ บางคนบอกจับแพะ ขาดยำปลาเค็มเออใช่ แต่ปลาเค็มอ่ะพี่เกดไม่ค่อยชอบกินชอบกินเอามาผัดข้าว เวลาเอามากินกับข้าวต้มอ่ะรู้สึกมันเค็มเป็นนิดรู้สึกมันเค็มไปอ่ะ มันเค็มจัดยังหาปลาเค็มจืดๆไม่เจอ เป็นคนชอบกินกุ้งแห้งก็ชอบกินกุ้งแห้งจืด กินไข่เค็มก็กินไข่เค็มจืดแต่ไข่เค็มจืดนี่หาเจอแล้วค่ะ
กินปลาเค็มก็กินปลาเค็มจืด
นี่จืดนี่จืดจริงไม่ใช่จืดแบบจืดเหมือนไข่ต้มนะ จืดแบบกินไข่ขาวได้อะรู้ป่ะไข่เค็มบางที่เนี่ย กินไข่ขาวไม่ได้เลยเค็มเค็มมากโหด เค็มเกิน นั่นแหละ แต่จะแต่เนี่ยเจ้าเนี้ยทำ หูอย่างนี้เลยกินไข่ขาวได้อ่ะ อืม ไม่อร่อย บอกเลย บอกได้เลยเอาไปช่วย กินเยอะมาก ใครกินข้าวกับอะไรกันบ้างวันนี้ สวัสดีค่ะ ใครกินข้าวกับอะไรกันหรือยังคะ เกือบจะได้ไป เกือบจะได้ไปกกอกแล้ว <laughs> แต่ไกลจังเลยอ่ะมันไกลกี่กิโลก็ไม่รู้ยังไม่เคยไปกกอกสักทีเลยอ่ะ แต่คนเยอะพี่เกดไม่ค่อยถนัดถนัดไปเท่าไหร่ คนเยอะๆ ไปส่วนใหญ่ก็ไปกับพี่หมอปลากับพี่น้ำฟ้าแต่ก็เราก็ไม่ได้ ไปไปไปตามข่าวเราไม่ค่อยถนัดกับงานงานนี้เท่าไหร่ถนัดเรื่องกินเรื่องอาหารซะมากกว่า ทานข้าวกันหรือยังคะ จริงๆอ่ะอยากกินผัดไข่เจียวใส่ไชโป๊ด้วยนะข้าวต้มอ่ะเนาะ ถ้ากินไข่เจียวใส่ไชโป๊เนี่ยหืม แต่ไม่ไหวแล้วกินไข่มาสามวันแล้วไอ้ไข่เจียวเนี่ย ผัดใส่อะไรบ้างอ่ะ ไข่ไข่เจียว ฟางไปเอาผัดมะเขือยาวนี่มีผัดมะเขือยาวด้วยนะ
ไม่ใช่ทีเดียว เธอยาวสุดอะไรนะสุด
มะเขือยาวยำไข่ยำเต้าเจี้ยวเขาบอก เขาบอกมะเขือยาวยำเต้าเจี้ยวได้ไหมอ่ะ
ผัด
ผัดใส่เต้าเจี้ยวเหรอ
เอาไปต้มจริงๆแล้วเขาต้องเอามะเขือยาวที่ย่างอ่ะย่างไม่ได้ เอาต้มแล้วลอกเปลือก
เออหวานอะหวานดี ยำใส่เต้าเจี้ยว ไม่ใช่ยำคลุกกับเต้าเจี้ยวอ่ะเหมือนผัดใส่เต้าเจี้ยวอ่ะ นี่ไข่เค็มอร่อยมากเจ้านี้ จืดอ่ะ ไข่เค็มจืดเพราะไข่เค็มบางเจ้านี่บอกเลย กินไข่ขาวไม่ได้เลย สวัสดีสิบเจ็ดคนดูค่ะ นี่กินข้าวกับต้มยำไก่อุ้ย
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ ดีละได้เมนูแล้วไม่ต้องคิด <laughs> ขโมยเลย
ไม่ได้กินมานานแล้วนะ
ขโมย ไม่ได้กินมานานแล้วต้มข่าไก่อะ
มันน่าชอบ
แต่แต่แต่พี่เกดเป็นคนทำกับข้าวนะ
น่าก็พอกินได้
ทำพวกยำ พวกผัดเออพวกยำพวกต้มยำอะไรอย่างเงี้ยจะทำอร่อย แต่ถ้าทำพวกผัดพวก พวกอะไรนะต้มข่าไก่แกงกะทิอะไรอย่างเงี้ย กินไม่ได้เลยทิ้งทั้งหม้อทิ้งทั้งหม้อเลยจ้ะ อร่อยอ่ะ อืมข้าวต้มไม่ได้กินมานานแล้ว เขาก็ทำโจ๊กอร่อยด้วยเนาะ ไม่ได้กินมานานแล้ว ข่าวตอนนี้ก็ เสพจนแบบมึนไปหมด ฟังจนทุกทุก ไอช่องที่ละเอียดก็ละเอียดช่องที่ไม่ได้นั่นก็ก็สรุปข่าวง่ายง่าย ฮะ
ศาลน่าจะไม่ให้ประกันตัวเพราะมีผู้ยื่นขอคัดค้าน
ใช่เหรอถ้ามีผู้ยื่นขอคัดค้านก็ต้องศาลก็ต้องพิจารณาตามหลักฐานอีกไหมอ่ะคือ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอคัดค้านได้ ก็แม่ชมพู่กับพยานทั้งหมดอ่ะเขาจะไปยื่นขอคัดค้านพร้อมทนายเดชาใช่ไหมวันนี้ ลุ้น ลุ้นว่า ลุ้นว่า อยากไม่อยากให้ประกันตัว <laughs> ส่งแม่น้องก็น่าจะมั่นใจระดับนึงอะนะเพราะเป็นพี่น้องกันอะถ้าไม่มั่นใจระดับนึงเขาก็คงจะไม่แสดงตัวขนาดนี้อะ ถ้าพี่เกดคิดแล้วอะนะคะ เอาเหอะ ยังไงเราก็เสพข่าวกันอย่างมีสติเราหาหากินหาอยู่กันดีกว่า เรื่อยๆพี่เกดก็เข้ามา คัดค้านทั้งตำรวจและ แม่ชมพู่
แม่ชมพู่ แม่
อืมใช่ก็แม่ชมพู่ไงเขาไปคัดค้านกับกับเออพยานอีกพยานตัวเป็นๆอ่ะเพราะมันมีพยานต้องสองสามร้อยปากแต่ว่าเราก็มีชาวบ้านด้วย มีชาวบ้านด้วยค่ะแม่ชมพู่ ได้ได้ชวนได้ได้ได้เชิญชาวบ้านส่วนที่เขาเห็นเห็นที่เป็นพยานแบบเหมือนไม่ใช่เป็นพยานตัวเต็มแล้วก็มีพระอีกสองรูปใช่ไหม พระพระพระอาจารย์บุญมาแล้วก็พระอาจารย์อะไรอีกองค์นึงอะ ที่ไปรับแบบสองรูป แล้วก็พ่อแบมเท่าที่รู้อะ นั่นแหละ ก็ลุ้นลุ้นกันหมดเลยนะคะ แต่ไอ้คนที่เขาเขา เขาเชื่อเขาก็เชื่อจริงๆเนาะไม่น่าเชื่อเลยเนาะโลกโซเชียลที่มันจะแบบ แรงมากขนาดเนี้ยน่ากลัวมากอะเราอะเป็นน้องใหม่ในโลกโซเชียลเวลาจะพูดจะคุยอะไรเนี่ยข้อมูลไม่ชัดเจนนี่ไม่กล้าเลยอะ ตอนนี้ก็ได้แต่ stream ข่าวให้เพื่อนๆดูแบบมีข่าวไหนที่มันมันน่าจะสนใจอย่างของพี่หนุ่มโหนกระแสนี่ทุกคนก็รู้เนาะเวลาวิเคราะห์ข่าวเขาก็วิเคราะห์ เป๊ะจริง วิเคราะห์ ฟาดจริงอะไรอย่างเงี้ย นี่วันนี้กินข้าวต้มค่ะกินข้าวต้ม เดี๋ยวเบื่อน้องชวนกินขนมจีนอีกละยำขนมจีนใส่ปลาทู จริงๆอ่ะใส่ปลาซาบะน่าจะอร่อยกว่า แต่น้องบอกว่าใส่ปลาทูอร่อยกว่าบอกให้จัดปลาทูมาตัวใหญ่ๆแล้วแกะราดน้ำปลาร้าแม่อีกแล้วจ้า ไม่มีใครอยากได้น้ำปลาร้าอีกแล้วหรอ แจกนะ แจกจริง แจกนะคะกินข้าวต้ม โอ้ย กินไปคิดพูดไปไม่เคยไม่เคยทานข้าวแล้วกินไปพูดไปอย่างนี้เลยอะ <laughs> ลองดูค่ะลองไลฟ์ดู ว่าเป็นยังไง อืม อิ่มแล้วกินเยอะมากเลยอ่ะ มะนาวนี่ก็ที่บ้าน บ้านต่างจังหวัดให้มาน้ำเยอะมาก อืม มีเมนูต้มข่าไก่ละตอนเย็น แต่ตอนเที่ยงอ่ะมีเมนูยำขนมจีน ใครอยากกินยำขนมจีนตามมาเลย ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยอะตอนนี้ กินข้าวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวลุ้นลุงพลกันว่าเขาได้ประกันตัวหรือเปล่า วันนี้พี่เกดจะอวด ไอ้ข้าวต้ม ข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้ยข้าวต้มกุ้ย เมื่อคืนร้องเพลงด้วยนี่สองเพลง <laughs> ร้องเพลงผ่านลูกกง ร้องเพลงอารมณ์ดี มีทนายเก่ง เงินหนาเงินหนาไม่ต้องกลัวค่ะ เงินหนาก็ใช่ว่าจะรอด คดีดังระดับประเทศ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้ามาคุยใหม่ บ๊ายบาย ก่อน